วันที่ยี่สิบสี่นะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาให้น้องพารวยจับหวยฮานอยให้นะคะ ฮานอยของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะคะ อ่ะ พารวย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะคะ อ้าวเลือกเลยค่ะ อ่านี่ เลขศูนย์ถึงเลขเก้าพารวยชอบตัวไหนเลือกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยตรงเนี้ย เลือกมาตัวหนึ่ง โอเค มาเอามามาเปิดดูหน่อย เอามาเปิดดูหน่อยค่ะ มาให้แม่หน่อยมา ขอ บินหนีไปแล้วนะคะ มาแล้วหมายเลขตัวแรกนะคะ หมายเลขเก้านะคะ มา ลุ้นตัวที่สองกันเลยนะคะ อ้าวพี่รวย นี่ ตรงนี้พี่รวยชอบตัวไหน หาเลือก ขอสามตัวนะเนี่ย ตรงเนี้ย เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ เร็วๆ เร็วๆค่ะ โอเคมา ขอไม่ขอไม่ขอ มา กล้องกล้องล้ม ตัวที่สองได้แก่หมายเลขเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมตัวที่สามกันนะคะ พี่รวยมา มานี่ เร็วๆบินไปนู่นแล้วค่ะ เร็วมา พี่รวย โอเคมา เลือกตัวที่สามตัวที่สามพาเรือชอบตัวไหนก็เลือกเลยนะอ่ะ บินไปแล้วก็บินกลับมาอ่ะเร็วๆ เลือกเลยค่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ไว้ชอบตัวไหน นี่ ตรงตะกร้านี่มอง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  นี่ <laughs> ตรงนี้ มองดูอะไรล่ะนี่มาเลือกอีกตัวหนึ่ง ตรงตะกร้านี่ค่ะตะกร้านี้ ตัวเลขอยู่ในตะกร้านี้ เอาเร็ว เร็วเข้า จะได้นอนแล้วเร็วๆ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวแรกน้องพารวยจับได้ลำหมายเลขเก้านะคะ ตัวที่สองหมายเลขเจ็ดนะคะ ตัวที่สามกำลังคิดอยู่นะคะ พี่รวย งองแงงงองแงงอันนี้ นี่ อ่ะ อย่าคิดนานเร็วๆ พี่รวยจ๋า พี่รวยจ๋า สวัสดีครับ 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 ไม่ชอบเหรอเนี่ย ไม่ชอบตัวเลขแล้วเหรอ อันนี้อ่ะ นี่ ตัวเลขอยู่ในตะกร้าน่ะ เอาเร็วๆ อย่าคิดนาน เอาเลยไม่ต้องคิดนาน โอเค มา เอามาดู เอามาดู ตัวที่สามได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวหยิบมาดู ร่วงลงข้างล่าง ตัวที่สามได้แก่หมายเลข หกนะคะ พารวยก็จับให้ ครบสามตัวแล้วนะคะ เก้าเจ็ดหกนะคะ เอาจับให้อีกตัวหนึ่งเหรอ แถมเหรอ โอเค เดี๋ยวมาเปิดดูอีกตัวหนึ่ง เก้าเจ็ดหกแล้วก็พารวยจับอีกตัวหนึ่งนะคะ แปด เก้าเจ็ดหกแล้วก็แปดนะคะ จับให้สี่ตัวเลย ไป ไปแล้วค่ะ ไอ้เฮงๆรวยๆก่อน